สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวmangaz นะครับวันนี้จะมาอยู่ในเรื่องที่ชื่อว่า เปลนักบุญกับโลงศพของสาวยาพิษโอ้โหชื่อยาวซะด้วยอ่ะในเรื่องนี้อยู่ของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับแล้วก็มีจั่วหัวก็คือ dark ครับผมพอมาเป็น dark ปุ๊บราคาก็เลยเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็ ในเรื่องนี้มันก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างแบบโหดร้ายนะครับไม่เหมาะกับเยาวชนนะฮะ อันนี้พอดีผมก็ไปซื้อที่งานหนังสือมาเขาลดราคาพอดีสี่เล่มจบเนาะ เอออาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แหละแต่ว่า เหมือนจะโดนตัดจบเนาะผมก็ไม่รู้อะมันถึงว่า คือจริงๆแล้วอะ ตอนเล่มสี่อะอ่านแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะไปต่อได้อีกนะแต่อาจจะในเรื่องไม่สนุกหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่าสนุกนะอ่ะเดี๋ยวผมพูดในเรื่องคร่าวๆให้ฟังนะฮะ ในเรื่องก็คือมันจะเกี่ยวกับเด็กสองคนนะเป็นเด็กกำพร้าเนาะเออแล้วเขาก็ถูกส่งตัวมาในเกาะเกาะหนึ่งจะมีแม่ชีคนนี้นะฮะซิสเตอร์นะฮะ เฮ้ยเรียกแม่ชีได้ยังไงวะต้องเป็นซิสเตอร์เนี่ยอะไรมาแม่ชุงแม่ชีนี่มันเมืองพุชนะฮะโอเค เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็มีซิสเตอร์นะฮะซิสเตอร์เนี่ยก็จะดูแบบว่าดูจิตจิตนิดนึงนะฮะแบบดูแบบแปลกๆนะฮะซึ่งในเกาะเนี่ยก็จะมีเด็กกำพร้าหลายๆคนเลยเออแล้วความแปลกก็คืออีซิสเตอร์เนี่ยมันดูแบบ ที่บอกครับมันดูไม่ค่อยปกตินะฮะแล้วเด็กสองคนก็รู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะเฮียนี่กูถูกส่งมาที่ไหนวะเนี่ยมันเริ่มจะมีกลิ่นตุ่ๆฮะเด็กสองคนก็จะมีพี่ชายกับน้องชายนะเออซึ่งถ้าเกิดผมจะเล่ามากกว่านี้นะมันจะ มันจะ spoil แล้วเพราะว่ามันมีแค่สี่เล่มจบเนาะ เออวันหลังเดี๋ยวรีวิวเรื่องยาวๆมาดีกว่าไม่งั้นมันเล่ามากไม่ค่อยได้นะคือคือเราต้องไม่รู้อะไรเลยแล้วมาอ่านจะสนุกไม่งั้น คือมันก็จะไม่สนุกแล้วนะฮะ อ่ะโอเคเรื่องเรื่องเรื่องก็คือประมาณนี้นะเป็นประมาณว่ามีความแบบลึกลับดราม่าแล้วก็ มีโป๊โป๊นิดหน่อย service นิดนึงแต่ก็ไม่เยอะนะฮะแล้วก็มีความจิตจิตโหดๆบ้างแต่ก็ไม่ได้โหดมากผมก็เลยมองว่าจริงๆควรจะอยู่สยามโอมากกว่านะเออแต่เนื้อหามันอาจจะมืดมนนะเนาะก็เลย dark หรือเปล่าไม่รู้หรือจะพี่แกอยาก up ราคาหรือเปล่า <laughs> โอเค ต่อไปนะครับเรื่องรูปเล่มเนาะ รูปเล่มเนี่ยผมมองว่า เออพอดีผมซื้อลดราคามาเนาะ เป็นแบบเหมือนแพ็คลดราคา เนี่ยมันจะมีแต้มเนาะ มันก็เลยแบบแพ็คไม่ค่อยดีนะเนี่ยเลยมีแบบเหมือนเขารัดแน่นเกินอ่ะ มันเลยมีแบบตำหนินิดหน่อยนะเล็กน้อยเออแต่ปกเนี่ยแข็งแรงมากนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละเหมือนแกรัดจะแน่นไปไหนไม่รู้นะก็เลยมีตำหนินิดนึงนะเนี่ยตรงปกเห็นไหม เออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ซื้อลดราคามาแบบโคตรถูกเนาะ เออสำหรับใครที่ ซื้อไม่ทันเล่มที่มันเป็นแบบซื้อเล่มร้อยหกสิบอ่ะเขาลดราคาถูกมากมันก็จะมีตำหนินิดนึงนะก็ ต้องรับกันให้ได้เนาะเพราะว่าเขาลดราคานะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ แต่รูปรูปเล่มมันแข็งแรงมากนะครับแล้วก็หน้าปกเนี่ยดูหนามากแล้วข้างในเนี่ยก็จะมีสีด้วยนะ นี่นะเป็นภาพสีอย่างนี้เลย อ่าทุกเล่มเลยนะมีสี เฮ้ย อ่ะโอเค ลืมไป เรื่องภาพนะมาคุยเรื่องภาพกันเลยนะเมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแล้วนะ เรื่องภาพก็ไม่มีเซ็นเซอร์เนาะเรื่องนี้คือสยามเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเซ็นเซอร์หรือไม่เซ็นเซอร์นะคือเราอ่า ไม่แน่ใจกับตัวเขาจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนหลังๆมาแกก็น่าจะตรงตรงฉบับหมดแล้วเนาะเพราะว่าค่ายอื่นเขาก็ตรงหมดแล้วหลังๆอาจจะมีอีกค่ายหนึ่งก็คือวิบูลย์กิจนะที่ ที่ยังเซ็นเซอร์อยู่นะเขาอาจจะกลัวเรื่องอะไรต่างๆนานาเนาะเขาผ่านอะไรมาเยอะค่ายนี้เขาอยู่บนนานนะ โอเคก็สยามอินเตอร์คอมิกดาร์กในเรื่องลายเส้นก็ผมมองว่าลายเส้นสวยนะลายเส้นคือ นี่ฮะดูดีนะลายเส้น นี่ฮะ คือแบบดูสะอาดดูง่ายแต่ว่า ใบหน้ามันก็จะมีแบบบิดบิดเบี้ยวๆนิดนึงครับแต่ว่าอาจจะเข้าธีมในเรื่องนะธีมมันคือเป็นแนวแบบตัวละครมันจะดูมีครับจิตใจแบบบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยเออแต่ผมมองว่าคือจริงๆมันไปได้อีกเยอะมากกว่าเล่มสี่เออหมายถึงเนื้อเรื่องนะ คือมันไปได้อีกเยอะมันมันน่าจะสนุกได้อีกแต่ว่าอยู่ดีๆก็จบเลยครับจบจบเลยเหมือน อันนี้น่าจะทางญี่ปุ่นนะไม่น่าเกี่ยวกับสยามสยามคือพิมพ์มาต้นฉบับมันมีแค่สี่เล่มแต่มันเหมือนมันก็อยู่ดีก็จบไปเลยนะ เออไม่รู้มีภาคต่อมานะแต่มัน มันจบแบบตัวตัดจบอะผมรู้สึกได้ <laughs> เออแต่ว่าก็เหมือนคนเขียนหลังๆมุกมันก็ตันนะมันวนอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกครับเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยมันจะ อยู่ในปราสาทอันหนึ่งเป็นเหมือนบ้านใหญ่ๆเลยในเกาะอันหนึ่งซึ่งมันก็คือในเรื่องมันไม่ได้ออกไปไหนนะเออถ้าคิดถึงการ์ตูนแนวๆนี้ก็จะมีคล้ายๆเรื่องไอ้ เนเวอร์แลนด์นะไอ้ที่มันเป็นเด็กเอาปีศาจจับจับเด็กไปกินอะไรเงี้ยนะเออมันก็ feel feel เดียวกันนะนี่มันไม่ใช่ปีศาจนะอ่านี่ บอกคร่าวๆแล้วกันเผื่อแบบบางคนแบบไอ้เหี้ยแนวปีศาจไม่ชอบอะไรเงี้ย มันเป็นแนวแบบ คนกับคนนี่แหละเออ โอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องลายเส้นก็ที่บอกว่า มันจะมีความแบบบิดเบี้ยวนิดนึงแล้วก็ แต่ว่ามันดูสะอาดนะเออเนี่ยจะดูแบบสะอาดตาดูแบบโล่งๆเนี่ย อ่านง่ายนะฮะเออตัวหนังสือก็ไม่เยอะคือ คือเขาจะสื่อทางหน้าตามากกว่าผมชอบนะคือผมเป็นคนชอบเสพแบบงานอาร์ตงานศิลปะอะไรเงี้ยซึ่ง คือถ้ามันเน้นแบบพูดเยอะๆมันจะน่าเบื่อก็เลยแบบว่าอันนี้เขาจะสื่อที่หน้าตาตัวละครเลยแบบ เออตัวละครไม่อยากทำแบบนี้เขาก็จะสื่อออกมาได้แบบเป็นช่องๆๆๆๆเลยเออ ก็โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันดูหนังสยองขวัญดีๆเรื่องหนึ่งนะแต่ด้วยความที่เหมือนเขาปู ปูปมมาเยอะมากเลยแล้วอยู่ดีๆก็ตัดจบสี่เล่มอ่ะเสียดายมากคือจริงๆน่าจะ ไปได้อีกไกลเลยคิดว่าแบบสักสิบสิบกว่าเล่มจบอ่ะสิบสี่เล่มอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบจบซะแล้วอะไรเงี้ยสิบสี่เล่มน่าจะคลายปมทุกอย่างได้ อ่าโอเคก็ไม่เป็นไรครับก็ต้นฉบับเขาจบมาแค่นี้ก็ถือว่า เราก็เสพเท่านี้เนาะอ่าแล้วก็ ด้านหลังนะก็จะประมาณนี้ครับเขาก็จะมีแบบเหมือนบทสนทนาตัวอย่างนะครับนี่ ก็จะขาย service นิดนึงนะในเล่มนี้ นี่เล่มนี้ขาย service นิดนึง แต่ว่าเนี่ยอย่าอย่าลืมนะว่าไม่เซ็นนะครับผม นี่ก็เป็นผลงานของ เคียนาซุมินะฮะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเนาะราคาเต็มแต่ตอนนี้ก็ยังลดราคาอยู่นะในสยามก็ลองไปดูได้นะฮะ ถูกมากนะสี่เล่มไม่กี่บาทเองแต่ว่า ก็ถ้าพูดถึงมันก็ยังแพงอยู่นะ ตกเล่มหนึ่งหมายถึงว่าตอนลดอะแต่ว่ามันราคาเล่มปกมันร้อยหกสิบเลยไง เขาก็ลดเยอะอยู่นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โดยรวมก็ ให้เจ็ดแล้วกัน เพราะว่ามัน รู้สึกเหมือนที่บอกมันผูกปมมาเยอะแล้วมันไม่จบจะได้ โอเคครับ ก็ขอบคุณฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ กับเพจมังงะรีวิว